วันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน 2565 เวลา 8:30 น.นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินโรงงาน สถานประกอบกิจการสีขาวของจังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ 50 ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 3 แห่ง ณ พื้นที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนมิถุนายน 2565 ครั้งที่ 6 โดยมีนางสาวราตรีสังคมศิลป์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม และเจ้าหน้าที่สำนักงานเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อติดตามผลการเบิกจ่าย สรุปผลการเบิกจ่ายประจำเดือนให้เป็นไปตามแผนที่กรมกำหนด ตลอดจนแลกเปลี่ยน เรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการทำงาน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามนโยบาย และผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามแผน และติดตามผลการปฏิบัติงานการประเมินตนเองตามมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร วันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 เวลา 15 นาฬิกา นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ แรงงานภาคเกษตร เพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน หลักสูตรฝึกอาชีพพัฒนาทักษะฝีมือ การแปรรูปอาหารปลาส้ม ณ ศาลาประชาคมบ้านห้วยแก้ง หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน ทั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการ แนวทางปฏิบัติ ประกาศ และคำสั่งป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดยโสธร
วันพุธที่ 8 มิถุนายน 2565 เวลา 8 นาฬิกา เจ้าหน้าที่สำนักงาน นำคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2565 จังหวัดยโสธร ดำเนินการตรวจประเมินสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2565 จำนวน 4 แห่งดังนี้ 1. โรงเรียนดงมะไฟพิทยาคม ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร 2. โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร 3. โรงเรียนบ้านหนองเหี่ย ตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร 4. โรงเรียนบ้านกุดหินตำบลกำแมด
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร
เวลา 9 นาฬิกา
สร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไป
นายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
และว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจ โสภา
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
นักจัดการงานทั่วไป ประชุมชี้แจงแนวทางปฏิบัติการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สลไม่เสื่อมคลาย
ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติให้สถานประกอบกิจการ
กรมสวัส
มีการดำเนินการที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 2562และพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน
ดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอนจะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
พ.ศ. 2541 และกฎหมายอื่น ๆ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting จากกองนิติการ ณสำนักงาน
พันธกิจที่เรามี
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
ครบถ้วนที่มวลมิตร
โดยมีนางสาวสุนันท์ เพชรชู ผู้อำนวยการกองนิติการเป็นประธานการประชุม
ภารกิจเราสำคัญ
เวลา 9:30 น.
การทำงานต้องปลอดภัย
นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวรอยมี่อาสกละ
สุจริตและโปร่งใส
นักวิชาการแรงงาน
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
ร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการไตรภาคีตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์
มีเครือข่ายร่วมกัน สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
เพื่อชี้แจงแนวทางและขั้นตอนการดำเนินการเลือกตั้งให้เป็นไปทิศทางเดียวกัน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
จากสำนักงานแรงงานสัมพันธ์ ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
ี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
โดยมีนางสาวรัดเกล้าชวลิตผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานสัมพันธ์เป็นประธานการประชุมเวลา
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจรุ่งเร
10 นาฬิกานายสุวิทย์กุลวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ
ือง
ตรวจประเมินโรงงานสถานประกอบกิจการสีขาว จังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ 50 ตำบลมั่นคงพื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 2 แห่ง ณ พื้นที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร
เวลา 15 นาฬิกา นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ด้านกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ แรงงานภาคเกษตร เพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน หลักสูตรฝึกอบรมพัฒนาทักษะฝีมือหลักสูตร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
การสานตะกร้าพลาสติกณศาลาประชาคมบ้านกำแมด หมู่ที่ 1ตำบลกำแมด
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
ทั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการแนวทางปฏิบัติประกาศ
สลไม่เสื่อมคลาย
และคำสั่งป้องกันและควบคุมการแพร่ระ บาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดยโสธร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
วันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2565 เวลา 8 นาฬิกา
รวมใจ
เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
นำคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
2565 จังหวัดยโสธร ดำเนินการตรวจประเมินสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี
พันธกิจที่เรามี
2565 จำนวน 4 แห่งดังนี้
ครบถ้วนที่มวลมิตร
1. โรงเรียนบ้านหนองบาก
ภารกิจเราสำคัญ
ตำบลกะจายอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร
การทำงานต้องปลอดภัย
2. โรงเรียนบ้านกระจาย ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร
สุจริตและโปร่งใส
3. โรงเรียนศรีฐานกระจายศึกษาตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้ว
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
จังหวัดยโสธร
มีเครือข่ายร่วมกัน
4. ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอค้อวังตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
เวลา 11 นาฬิกา นายอดิศักดิ์ชาลีนิติกรชำนาญการ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
ตรวจประเมินโรงงานสถานประกอบกิจการสีขาวของจังหวัดยีโสธร
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
50 ตำบลมั่นคงพื้นที่ปลอดภัยยาเสพติดจังหวัดยโสธร
ือง
ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 2 แห่ง ณ พื้นที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เวลา 15 นาฬิกา นายอดิศักดิ์ชาลี นิติกรชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ แรงงานภาคเกษตร เพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน หลักสูตรฝึกอาชีพพัฒนาทักษะฝีมือ หลักสูตรการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติและทอผ้าพื้นเมือง ณ ศาลาประชาคมบ้านศรีชุมพร หมู่ที่ 9 ตำบลศรีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน ทั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการแนวทางปฏิบัติ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์มวลไทย
ประกาศและคำสั่งป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริก
2019 ของจังหวัดยโสธร
วันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 เวลา 8:30 น.
ารจะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
สลไม่เสื่อมคลาย
นำคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยประจำปี
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
2565 จังหวัดยโสธร ดำเนินการตรวจประเมินสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2565 จำนวน 3 แห่งดังนี้
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอนจะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
1. โรงเรียนบ้านแสนสำราญตำบลสร้างมิ่งอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร
พันธกิจที่เรามี
2. โรงเรียนบ้านหนองยางห้วยสะแบก ตำบลโคกสำราญอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ครบถ้วนที่มวลมิตร
3.
ภารกิจเราสำคัญ
โรงเรียนบ้านนาโพอ่างสร้างหิน ตำบลกุดแห่อำเภอเลิงนกทา
การทำงานต้องปลอดภัย
จังหวัดยโสธร วันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 เวลา
สุจริตและโปร่งใส
9:30 น.
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
มีเครือข่ายร่วมกัน
ร่วมกิจกรรมจังหวัดยโสธรรักโลก คัดแยกขยะมุ่งสู่คาร์บอนนิวทรัลตี้
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
2565 กิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพและความร่วมมือในการขับเคลื่อนกิจกรรม
ี
การลด
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
และการคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐมุ่งสู่ยโสธรจังหวัดสะอาดอย่างยั่งยืน
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
และกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพและความร่วมมือในการขับเคลื่อนกิจกรรม
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง
จังหวัดยโสธรรักโลก คัดแยกขยะมุ่งสู่คาร์บอนนิวทรัลลิตี้ ณ อาคารอเนกประสงค์หอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน เวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก เพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเห็นถึงความสำคัญของปัญหาแรงงานเด็ก และร่วมกันแก้ปัญหาอย่างบูรณาการ โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้กำหนดจัดงานวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
ประจำปี 2565 และผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐ
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
องค์กรพัฒนาเอกชน นายจ้างลูกจ้างภาคประชาสังคมและประชาชนทั่วไป
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting จากกองคุ้มครองแรงงาน
สลไม่เสื่อมคลาย
ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร โดยมีนางสาวกาญจนาภูแก้ว
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวเปิดงานเวลา 15 นาฬิกา
รวมใจ
นายอดิศักดิ์ชาลีนิติกรชำนาญการ
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
และว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
นักจัดการงานทั่วไป ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ
พันธกิจที่เรามี
แรงงานภาคเกษตรเพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน
ครบถ้วนดีมวลมิตร
หลักสูตรฝึกอาชีพพัฒนาทักษะฝีมือ หลักสูตรการตัดผมชาย
ภารกิจเราสำคัญ
ณตลาดเทศบาลตำบลบุ่งค้า บ้านนากลางหมู่
การทำงานต้องปลอดภัย
12 ตำบลบุ่งค้าอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร
สุจริตและโปร่งใส
มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 25 คน
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
ทั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการแนวทางปฏิบัติประกาศและคำสั่งป้องกัน
มีเครือข่ายร่วมกัน
และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
2019 ของจังหวัดยโสธร